อืมเฮ้ยเฮ้ยมาโผล่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยจะ เฮ้ยทำไมโลกมันกลับหัวกลับหางงี้วะเฮ้ยทำไมหัวกูไปอยู่บนที่เท้าอ่ะอ่ะอ่ะกลับไปละอ่ะไอ้วางก่อนกลับหัวเพื่อนก่อนเอ๊บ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  แต่งเพื่อนเอ้ยมานี่ก่อนเลยนี่นี่ดูเฮ้ยนั่นมันโลกเหรอวาง sticky piston นี่วาง redstone เลยขยายเลยไปเลยอืมด้วยพลังขนาดนี้แหละเอาละต่อเลยดึงโลกกลับมานี่เลย เฮ้ยเป็นไงดึงโลกกลับมาแล้วแต่ทำไมโลกมันกลับหัววะเออนั่นดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดู อืมกลับหัวกูเลยเฮ้ยกลับหัวมั้งดิ อืมกลับหัวเฮ้ยเป็นไง ไม่อยู่บนดวงจันทร์แล้วเออเจ๋งแจ๋วอันนี้เอามานี่เลยโอ้ยกลับดวงจันทร์เลย เออเอาบนโลกนี่หว่าเฮ้ยเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขุดเลยอ่ะเอาหินมัน มองเท่งมาแล้วอ่ะขุดน้ำเลย น้ำหายไป ตักหินเลยขุดหินเลยนี่วางหินวางน้ำอ่ะมันจะกลายเป็นลาวาไงเฮ้ย ลาวาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูช่วยกูด้วยกูโดนลาวาตักโอ้ยกูกลายเป็นตัวเหลี่ยมแล้วกูไหล กูด้วย นี่อ่ะแข็งเลยเฮ้ยหัวกูมันเริ่มเลยเพื่อนนี่กูช่วยมึงแล้วนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กูทำได้ดูนี่นี่วาง sticky piston นี่กูจะย่อตัวเองเอ้ย นี่ไงตัวกูแบนเฉียบ ขุดดินก่อน ขุดหินตรงนี้ก่อนนะนี่เข้าไปเลยนี่ดูกูนี่ ตัวกูเท่านี้อ่ะเข้าไปเลยไง เข้าไปในซอกเล็กๆน้อยๆไม่มีใครเห็นหรอก